พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดีอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ขอต้อนรับนักเรียนสู่เทอมที่2นะครับเราก็ได้พักผ่อนช่วงปิดเทอมกันไปนะครับก็คิดถึงเลยนะครับไม่ได้เจอนักเรียนหลายวันเลยนะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเทอมนี้เรามาเริ่มบทเรียนกันต่อนะครับ แต่ว่าสำหรับช่วงนี้นะครับเราก็ยังเรียนออนไลน์กันไปก่อนนะครับเพราะว่า โควิดนะครับเขายังอยู่ใกล้ๆเราอยู่นะครับเราก็ขอดุอานะครับให้พวกเรา ปลอดภัยนะครับจาก โรคร้ายทั้งมวลนะครับก็พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มอ่านดุอากันนะครับพร้อมแล้วนักเรียนยกมือเลยครับ โอเคเดี๋ยวไปพร้อมคุณครูเลยนะ1 2 3 ร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรซุกอนีฟะฮมา โอ้พระผู้อภิบาลของฉัน โปรดเพิ่มพูนความรู้ และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิด อัลลอฮุมมะลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลา โอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยาก ให้เป็นสิ่งง่าย ฟาติฮะห์พร้อมกันนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
น อามีน อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับส่วนบทเรียนของเราวันนี้นะครับจะเป็นซูเราะห์อะไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับสำหรับชั้นอนุบาล1นะครับในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเราก็จะ ทบทวนซูเราะห์ที่ผ่านมาเมื่อเทอมที่แล้วก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยขึ้นซูเราะห์ใหม่กันนะครับ วันนี้คุณครูก็จะหยิบ1ซูเราะห์มาทบทวนนะครับซึ่งเป็นซูเราะห์แรกเลยที่เราอ่านกันนะครับก็คือซูเราะห์อัลฟาติฮะห์ เดี๋ยวอ่านไปพร้อมกับคุณครูเลยนะครับ ความหมายด้วยนะพร้อมนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ ผู้ทรงกรุณา ต่อสรรพสิ่งทั้งมวล ในโลกนี้ ทรงปราณีเฉพาะผู้ศรัทธาในโลกอาคิเราะห์ อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน การสรรเสริญทั้งหลายเป็นกรรมสิทธิ์ของอัลลอฮ์ ผู้เป็นพระเจ้าแห่งสากลโลก อัลเราะห์มานิรเราะฮีม ผู้ทรงกรุณา ต่อสรรพสิ่งทั้งมวล ในโลกนี้ ทรงปราณีเฉพาะผู้ศรัทธา ในโลกอาคิเราะห์ มาลิกิยามิดดีน ผู้ทรงอำนาจเด็ดขาดในวันตอบแทน อียากะนะบุดุวะอียากะนัสตะอีน เฉพาะพระองค์เท่านั้น ที่พวกข้าพระองค์ เคารพสักการะ และเฉพาะพระองค์เท่านั้น ที่พวกข้าพระองค์ ขอความช่วยเหลือ อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม ขอได้โปรดแนะนำ พวกข้าพระองค์ ซึ่งทางอันเที่ยงตรง ด้วยเถิด ซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิม غير المغضوب عليهم ولا الضالين คือทางของบรรดาผู้ที่พระองค์ทรงโปรดปรานแก่พวกเขามาแล้ว มิใช่ทางของบรรดาผู้ที่ถูกกริ้ว และมิใช่ทางของบรรดาผู้ที่หลงผิด อามีนขออัลเลาะห์ทรงโปรดรับคำวิงวอนนี้ด้วยเถิด อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับยังจำกันได้นะครับสำหรับซูเราะห์ อัลฟาติฮะห์พร้อมความหมายนะครับ แล้วเรา นะครับก็ได้ ทบทวน นะครับซูเราะห์อัลฟาติฮะห์สลับกับความหมายเลยนะครับเดี๋ยวรอบนี้ลองเอาซูเราะห์อย่างเดียว นะครับซูเราะห์อย่างเดียวทีเดียวเลยนะครับ พร้อมนะครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อัรเราะห์มานิรเราะฮีม มาลิกิยามิดดีน إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็ซูเราะห์อัลฟาติฮะห์นะครับผ่านไปนะครับเราก็ได้ทบทวนกันทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ครั้งหน้าเราก็จะมีซูเราะห์ที่เราท่องผ่านกันมาอีกนะครับ นะครับส่วนตัวอักษรเดี๋ยววันนี้คุณครูจะหยิบตัวอักษรอะไรมา ทบทวนมาจับคู่กัน มาแบ่งเป็นกลุ่มๆกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยเก่งมากครับ ครับนักเรียนสำหรับอักษรภาษาอาหรับนะครับ ในเทอมแรกเราก็ผ่านกันมาหมดทุกอักษรแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวสัปดาห์นี้ นะครับเทอมนี้ทั้งเทอมเลย นะครับสัปดาห์นี้ เราก็จะเริ่มทวนอักษรนะครับครูจะหยิบมาทีละคู่ทีละ3ตัวนะทีละ2ตัวเอามาทบทวนนะจับเป็นหมวดหมู่ว่าตัวนี้มันผูก มันสัมพันธ์กันยังไงมันเหมือนกันยังไงมันต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราค่อยๆมาทบทวนกันนะครับ สำหรับ สัปดาห์นี้นะครับคุณครูก็หยิบ อักษรหมวดแรกขึ้นมานะจะเป็นตัวอะไรบ้างที่เราเคยรู้จักนะครับ มาดูตัวแรกพร้อมนะครับ1 2 3เก่งมากโอ้โหตอบกันได้หมดเลยอาลิฟไม่มีจุด อาลิฟไม่มีจุด อาลิฟไม่มีจุด เป็นอักษรแรกเลยที่เราเริ่มเรียนกันนะครับนักเรียนจำได้เก่งมากๆเลยตัวแรกนะครับอาลิฟ วิตัวต่อไป พร้อมนะใครตอบได้เร็วสุดเลย1 2 3ฮัมซะไม่มีจุด ฮัมซะไม่มีจุด ฮัมซะไม่มีจุดมาชาอัลลอฮ์ใครตอบได้เร็วเลยนะครับตัวอักษรฮัมซะนะครับฮัมซะ ตัวอักษรฮัมซะเนี่ยนะครับ เวลาที่เขาต้องใส่สระถ้านักเรียนไปเรียนเป็นชั้นอ.2 นักเรียนขึ้นไปเนี่ยนะครับจะเรียนอักษรแล้วก็มีสระอะสระอีสระอูสระอันสระอินสระอุน อยู่ข้างบนเขาด้วยนะครับตัวอักษรฮัมซะเนี่ยแหละนะครับเขาจะออกเสียงเหมือนกับตัว อาลิฟเลย นะครับ ทีนี้เนี่ยอาลิฟเนี่ยนะครับเขามักจะมีฮัมซะ อยู่ บนเขาด้วยนะครับ เห็นไหมเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนซีเพื่อนสนิทกันเลยรักกันมากเลย อาลิฟอยู่ไหนฮัมซะก็จะตามไป เขาจะชอบตามไปนะเขาจะตามไปพร้อมกับสระ นะครับเพราะจริงๆตัวอาลิฟเขาก็จะไม่รับสระเขาต้องมีฮัมซะเข้ามาเขาก็จะรับสระนะครับโอเค นะครับคุณครูยังไม่อธิบายเยอะแต่ว่าเขาชอบอยู่ใกล้กันสองตัวนี้นะครับเห็นไหมอาลิฟเขายังมีฮัมซะมาอยู่เลยเล็กๆข้างบนเห็นไหมครับ นะครับอาลิฟฮัมซะ ไม่หมดมีอีกตัวหนึ่งนะซึ่งอักษรนี้เนี่ยต้องออกเสียงให้ชัด นะครับให้ต่างกับตัวอลิฟกับฮัมซะ นะเพราะว่าหลายคนชอบอ่านผิด พร้อมนะ1 2 3ไอน์ไอน์ มาชาอัลลอฮ์นะครับตัวไอน์ ไอน์ไม่มีจุด ไอน์ไม่มีจุด ไอน์ไม่มีจุดนะครับ ตัวแรกที่เราเรียน อะลิฟ ฮัมซะ แล้วก็ไอ ไอไอไอน์ไอน์นะครับไอน์ไอน์ไม่มีจุด มาชาอัลลอฮ์นะครับขออีกรอบหนึ่งทีนี้เดี๋ยวทั้ง3ตัวเลยนะครับ ผู้ชื่ออักษรและก็คำศัพท์นะครับส่วนคำศัพท์ด้วย อาลิฟอัลลอฮ์ อาลิฟ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาองค์เดียวนะครับเป็นพระเจ้า ฮัมซะ อิมามุน ฮัมซะ อิมามุน ฮัมซะอิมามุนอิหม่ามนั่นเองนะครับเห็นไหมตัวอิหมัมอยู่ข้างหน้าเลยนะครับละหมาด นำมะมุมนะครับมะมุมอยู่ข้างหลังนะครับ ไอน์ ไอน์อัสลุลวะอิชาอุนนะครับละหมาดอัสรีกับอิชานั่นเองนะครับตัวไอน์ไอน์อัสลุลวะอิชา นะครับ เป็นชื่อละหมาดสองละหมาดเลยนะครับเริ่มด้วยตัวไอน์นะครับ อินชาอัลลอฮ์สำหรับ สัปดาห์นี้เราก็ทวนทั้ง3อักษรเลย เดี๋ยวคุณครูจะยกขึ้นมาไวๆนะ เดี๋ยววันนี้ฝึกเรียกชื่อก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยฝึกเขียนค่อย เล่นเกมทายนู่นทายนี่กันนะครับ แต่วันนี้คุณครูจะมาทดสอบความไวก่อน1 2 3อาลิฟโอ้โหใครตอบไวเลยจุ๊บ ฮัมซะ อีน อีน จุ๊บ ฮัมซะ จุ๊บ ฮัมซะ อีนโอ้ยอีนมาอีกแล้ว อาลิฟ อาลิฟ ฮัมซะ อีนมาชาอัลลอฮ์เก่งมากมากเลยนะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาฝึก เขียนกันนะครับมาจับคู่อักษรกันอีกนะครับสำหรับวันนี้เก่งมากเลยนะครับเราได้ทบทวนซูเราะห์ อัลฟาติฮะห์พร้อมความหมายนะครับแล้วก็อะไรครับ ได้ ทวนอักษรทั้ง3อักษรเลยนะครับอลิฟไม่มีจุดฮัมซะห์ไม่มีจุดอีนไม่มีจุดนะครับไม่มีจุดทั้ง3ตัวเลยนะครับวันนี้เก่งมากเลยครับ เรามาขอดุอากันนะครับ ยกมือ อัลลอฮุมมัรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามันวะนูรัวะฮุดาวะเราะห์มะ อัลลอฮุมมะซักกิรนีมินฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมินฮุมาญะฮิลตุ วัรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบัลอาลามีน ญะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บ๊ายบายครับเจอกันครั้งหน้านะครับ